สวัสดีครับวันนี้เคลิ้มพาเที่ยวจะพาเข้าไปเที่ยวชมน้ำตกตาดสะเดาครับก็อยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีครับแล้วก็นี่คือเส้นทางเข้านะครับตาดสะเดาเลยครับไปครับไปรับชมเส้นทางเข้ากันครับป้า นี่ครับเคิร์มก็ลุยมาถึงแล้วครับแล้วก็ จอดรถครับแล้วก็เดินเข้าไปชมน้ำตกครับ ไปครับ นี่นะครับก็มีลูกศรชี้นำทางให้เรา เข้าไปเที่ยวชมน้ำตกนะครับนี่ครับ เส้นทางเดินมาก็ไม่ไกลนะครับ ก็จะพบกับเสียงลำธารโอ้โห เสียงดังฟังชัดเลยครับ ไปครับ ลุยครับนี่ครับโอ้โหลำธารน้ำเยอะมากครับดูครับ นี่ครับ โอ้ สวยงามครับ แต่เราต้องเดินไปทางนี้นะครับ นี่ครับโอ้โหเดินเข้ามา อากาศสดชื่นจริงๆครับรู้สึกถึงความเย็นเลยครับ สดชื่นมากๆครับ นี่ครับใช้เวลาเดินมาประมาณที่จากที่จอดรถนะครับก็ ไม่ถึง5 นาทีนะครับ นี่ครับ ก็จะพบกับลำธารสวยๆแล้วก็ ด้านนี้ก็จะพบกับน้ำตกที่สวยงามนะครับไปครับ ไปครับน้ำตก อยู่ด้านหน้าเราแล้วครับ โอ้ อย่างสวยไปครับไปชมกันครับ โอ้โห นี่ครับ โอ้ งดงามมากครับ โอ้โห อย่างสวยเลยครับ สวยงามมากๆครับ โอ้งดงามจริงๆครับ นี่ครับ โอ้โหสวยงามจริงครับแล้วดูละอองครับ เหมือนอยู่ใน เทพนิยายเลยครับนี่ครับ โอ้ สวยงามครับ ใช้คำว่าสวยเปลืองมากครับ โอ้ย นี่ครับโอ้โหงดงามจริงๆครับมีละอองด้วยครับ นี่ครับโอ้โหแสงส่องลงมา สวยงามจริงๆครับ แล้วดูครับแสงส่องลงมาพร้อมกับละอองน้ำตกครับ เหมือนอยู่ในเทพนิยายจริงๆครับนี่ครับ สดชื่นมากๆครับ และนี่แหละครับเคลิ้มก็พามาชมน้ำตกตาดสะเดา จังหวัดกาญจนบุรีครับ โอ้โหสวยงามมากๆครับดูครับ สดชื่นมากครับ งดงามมากๆครับโอเคครับ EP นี้ก็สวัสดีครับ